ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้กับ channel ครับเกมเมอร์ XY เหมือนเดิม ใช่ถามว่าวันนี้ว่าทำไมคือมันอยู่สถานที่แปลกๆ มันไม่เหมือนกับที่แรก ในเมื่อคลิปที่แล้วใช่คือกูตาย เออใช่ คือกดเข้ามาทำคลิปเว้ยแล้วแบบยังไงวะ คือคิดจะให้พูดเป็นภาษาคนยังไงดี ก็แบบว่าเออเนาะทำคลิปปุ๊บ แล้วก็เผลอกดออกจากเกมแล้วมันไม่เซฟให้ ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นใช่เราต้องหาอะไรใหม่หมดเลย ชีวิตของข้าต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย แต่สิ่งที่เราตามหาจริงๆนั่นก็คือหมู่บ้านใช่แล้ววันนี้เราต้องได้หมู่บ้าน ใช่ผมต้องหามันเจอ เนื่องจากผมออกเดินทางมายาวไกล จนจำไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายไม่นะหิว ให้ตายเถอะดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด bye bye แล้วไว้เจอกันใหม่ อะไรครับเนี่ย คือผมจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ คุณเห็นนั่นไหมหมู่บ้าน เอ้ย ไม่เอานะ พระเจ้าให้พรกับข้าด้วยเถิด ขออาหารหน่อย อาหาร มีพืชแต่ที่มันโตแล้วบ้างวะ ไม่ตาย อันนี้คืออะไรวะ ข้าว มันฝรั่งอะ มีไหมมันฝรั่ง ไม่มีแต่ข้าวด้วย จะรอดเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยว เออใช่ ทำไมเพิ่งนึกออกวะ เตียงจ๋า ขอบคุณครับเฮ้ยรอดแล้วเว้ย ไก่โง่ โอเค ประทังชีวิต โอ้โห ให้ตายเหอะ เป็นอะไรที่ทรมานมาก โอ้กว่าจะเจอหมู่บ้าน โอเค เมื่อเจอหมู่บ้านแล้วเราต้องทำยังไงต่อ ไปหาข้าวกินไง เฮ้ยเดี๋ยว ปกติคือยังไงวะ มันต้องอยู่ที่น้ำ มันต้องมีบล็อกน้ำอยู่ด้านข้างเลยอัศจรรย์บางข้ามโลก ไม่ครับนี่มีอะไรให้ข้าอึ้งตลอดเวลาเลยไม่ไป ใช่ เท่าที่ดูก็น่าจะรู้ว่าข้าจะกินแตงโม เนื่องจากมันไม่มีอย่างอื่นให้กินเลยเว้ย ก็ไม่รู้นะว่าเสียงหูฟังมันจะได้ยินไหมเนื่องจากเพิ่งเปลี่ยนหูฟังใหม่มา หูฟังอันเก่าหมามันดึงขาดเลย ให้ตายเถอะ ถึงจะรู้ว่ามันใช้อัดคลิปได้ก็เหอะ แต่แบบ เออ ไม่ค่อยได้ใส่ฟัง ในเมื่อเราเจอหมู่บ้านสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นคืออะไร ให้ทายเลย ใช่มีอยู่คำตอบเดียวเวลาทุกคนเจอหมู่บ้านคือปล้น ใช่เลยเราจะมาปล้นกัน โอเค อาหาร ให้ตายเถอะ เรียบร้อย อาหารของข้าขนมปัง3อัน โต๊ะครับก็โอเค ตรงนี้ก็ใช้ได้ แต่เราจะยังไม่เอาก่อน สมุด เดี๋ยวค่อยว่ากัน รอหาของให้ได้เยอะกว่านี้ก่อน เดี๋ยวให้ทำที่ enchant ต้องมีเพชรด้วยเนาะ เออ ใช่ ชีวิต โอเค ไม่มีกล่อง โอเค เจอแล้ว เยี่ยม ขนมปัง อาหาร แล้วก็มีชุดหนังกับอ่านมาด้วย ขอบคุณครับ โอเค ในเมื่อเราปล้นบ้านเสร็จแล้ว เราจะทำอะไรต่อ ให้ทายเลยใช่ คนอื่นเขาเล่น Minecraft คือยังไงอะ กว่าเขาจะได้สร้างบ้าน แม่งนาน เดี๋ยวผมจะสร้างเดี๋ยวนี้แหละใช่ รอหาของอีกสักนิดหนึ่งก่อน สร้างบ้านแน่นอน 100% เนื่องจากอะไร ความปลอดภัยของชีวิตสำคัญที่สุด ใช่ ผมจะไม่รอให้แบบ เกิดอันตรายกับชีวิตแล้วค่อยสร้างบ้านหรอกนะ อู้ เมล็ดข้าว ที่ตายเถอะแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ผมเอามาทำอะไร เออ ด้ามสิ กูเอามาทำอะไรฟะ ตอนนี้ก็ผ่านไป4นาทีแล้วนะ ก็ขอตัวไปตัดไม้สักครู่ไปเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะสร้างบ้านภายในวันนี้ แต่มันมืดซะก่อน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว โอเค ปัญหาละ มาทำไมเนี่ย ให้ตายเถอะชีวิต ทำไมฉันต้องมาเจอกับแกด้วย creeper ขอนอนก่อนละกัน แต่ก็ น่าก็ถือว่าได้สร้างบ้านภายใน EP นี้แหละ ใช่ มันยังไม่เป็น EP หน้า เฮ้ย ตายเถอะบ้านของข้า หมดกันคำพูดที่สวยหรู ให้ตายเถอะ ข้ากลายเป็นคนโกหกไปแล้ว ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน จะพูดอะไรแล้ววะ ลืม อะไรวะ ก็ถือว่าช่างแม่งไปแล้วกัน ในเมื่อลืมว่าจะพูดอะไรก็ ช่างมันเถอะ แล้วฐานบ้านเรามันอยู่ไหนวะ ให้ตายเถอะ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการเป็นคนขี้ลืม ไม่น่าเชื่อการเป็นคนขี้ลืมมันลืมได้ไวขนาดนี้ อ้อ นู่นไงบ้านของข้า เดี๋ยวผมจะเลี้ยงแมวด้วย แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ใช่ รอเวลาก่อน เรามาสร้างบ้านกันดีกว่า บ้านของเราจะเป็นสไตล์เรียบง่ายเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะเอาให้กว้างนั่นแหละ แต่ ขี้เกียจ ใช่ ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขี้เกียจ โอเค หน้าบ้านไม่ต้องเอาให้สวยหรู เรียบร้อย ต่อขึ้นไป หนึ่ง สาม โอเค สองดิ โอเค นี่ตายเถอะ ขี้เกียจอะไรขนาดนี้วะ นี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังคา อ้าว หมด ให้ตายเถอะ คำนวณไว้อย่างดีนะนี่ บ้านหลังเล็กแค่นี้มันใช้ไม้มากกว่า 1 ชุดเลยงั้นหรือ ให้ตายเถอะดูนี่สิ ชีวิต งั้นตัดไปตอนที่ ตัดตอนนี้วะ ตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จเลยกัน ไป โอเค ก็ตอนนี้บ้านของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่เลย ใช่ เป็นบ้านโง่ๆหลังหนึ่ง ให้ตายเถอะ ก็คือตอนนี้คิดว่าจะไปหาหินเนาะ เหมือนกับถ้าหาได้นะ ขออย่างเดียวคือถ้ามันแบบ มีไอ มันมีบ้านของไอคนที่เป็นช่างนั้นปะ เหมือนกับถ้ามีคือมันดีมากเลยนะ ถามว่าดียังไง ใช่ คือเผื่อมันมีหีบอยู่แล้วในหีบมันมีพวกเหล็ก ใช่ เราจะได้ทำที่ขุดเหล็กกันนั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้ก็ฆ่าไอรอนโกเลม ให้ตายเถอะ ไม่อยากทำเลยนะ ก็ถือว่าโชคชะตามันพาไปให้ฆ่าไอรอนโกเลมนะ เรามาทำอาวุธกันดีกว่า ใช่ อาวุธไม้นั่นเอง หลังจากฆ่าไอรอนโกเลมเสร็จแล้วเราจะทำอะไร ถ้ามันมีเหล็กประมาณ 3 อัน ใช่แล้ว เดากันง่ายๆเลยที่ขุดนั่นเอง ใช่ ก็คือถือว่าดีเนาะ ได้ใช้ที่ขุดเหล็กแล้ว ก็คือคิดว่าความจริงเหมือนกับถ้าไอ้ครั้งที่แล้วถ้าเราไม่ตายนะ คือแบบ เอ้ย นี่ป่านี้คงจะได้แบบยังไงวะ ไปขุดเหมืองกันแล้ว แต่อันนี้คือตายเว้ย ตายเหอะชีวิต 3 บล็อก จะไหวเปล่าวะ นี่ ขอให้ไหวก็แล้วกัน ขอเหล็กแค่ 3 ก้อนเอง ให้ตายเถอะ ทำไมเราต้องมาฆ่าผู้พิทักษ์ของชาวบ้านด้วยวะ ใช่ ไอรอนโกเลมมีหน้าที่เพื่ออะไร เอ้ย เกียนวะ 2 อันเองเหรอ เอ้ย 3 อู้หู โชคชะตาเข้าข้าง ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ลงเหมืองกันสักนิดหนึ่ง ใช่ เป็นสีสันหน่อย ที่ขุดเหล็กได้มาแล้ว ดีใจจังเลยโว้ย ถ้ามีถ่านก็ ไปตัดต้นไม้เพิ่มแบบ ใช่ เผื่อไปเจอถ่านในเหมืองจะได้ทำทงทำท็อต ให้ตายเถอะอัจฉริยะ อีกนิดเดียว โอเค ได้แล้ว เสียงรถเนาะ โอ้ ตาย ก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปในคลิปเปล่านะ โอเค เราไปหาเหมืองลงกันดีกว่า รู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีด้วยนะ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ลงเหมืองที่มันมีน้ำ รู้สึกไม่ค่อยชอบ ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบน่ะเหรอ ดูสิจะให้เอาอะไรไปรอด ใช่ เราดำน้ำไม่ได้ ดำน้ำนานเกินไปก็มองเท่งพอดี ให้ตายเถอะ แล้วเหมืองเมื่อกี้อยู่ไหนวะ โอเค ขอเวลาหาเหมืองสักครู่ บาย เอ้ย บายยังไงวะ ยังไม่จบคลิปเลย โอ้ ตายเลย โอเค ผมว่าในหมู่บ้านน่าจะไม่มีแล้ว ไปถ้ำด้านหน้าดีกว่า ใช่ ให้ตายจะเดินหาตั้งนาน แต่ก็ไม่เจอ แล้วตอนนั้นเห็นตรงไหนวะ หรือว่าดูใน YouTube มา เออ ใช่ ก็เพิ่งดู YouTube มาด้วยเนาะ ให้ตายเถอะ ขี้ลืม โอ้ ถ่าน นี่แหละของที่จำเป็นที่สุดใน Minecraft ถ่าน แล้วก็หิน แล้วก็ต้นไม้ ใช่ ถ้าไม่มีต้นไม้เราก็จะไม่มีการคราฟพวกกรงพวกกล่องขึ้นมา แต่มันก็มีวิธีหาสติ๊กด้วยนะ ใช่ ไปที่ทะเลทราย มันจะมีอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าไงแล้วนะ เหมือนกับมันเป็นไอ้กิ่งไม้แห้ง ใช่เลยโย เราสามารถขุดอันนั้นแล้วเราก็จะได้เป็นยังไงวะ ไอ้อะไรไปเลยนะ ให้ตายเถอะ จะพูดแล้วมันพูดผิด ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย ให้ตายเถอะนะ ใช่ ไอ้กิ่งไม้แห้งนั้นพอเราตีปุ๊บ อย่างที่ชื่อมันบอก มันคือกิ่งไม้แห้ง เราตีแล้วเราจะได้อะไร ก็กิ่งไม้แห้งนั่นไง เออ แล้วกูพูดอะไรเนี่ย โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็นะ ให้ตายเถอะ โอ้โห ให้ตายเถอะ เจออะไรครับเนี่ย สิ่งที่ไม่ชอบแต่มันดันดลบันดาลมาให้เราเจอจนได้ คือเหมืองน้ำใช่ปะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวลืม กูจะหายใจยังไงวะ ว้าย ไม่นะ เดี๋ยว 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 โอ้ย เกือบตายแล้วไหมล่ะ โอเค โอเค พอ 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 ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เออ ใช่ มันไม่มีที่อะไรให้ดูหรอก โอเค บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยละกัน เดี๋ยวคิดว่าอยากทำซีรีส์เอาชีวิตรอดแบบ 24 ชั่วโมง ไม่ก็ 100 วันอยู่ แต่รอมีคอมก่อนเถอะ ไปละ See you again.